อยากรู้ว่าทำไมถึงแบบว่าแต่งตั้งเพลงนี้ขึ้นมา
คือตอนนั้นอะแบบว่า ถ่าย Facebook เล่นเริ่มจากการแบบเล่น Facebook แล้วหนูก็เห็นว่าแบบมันมีสถานะโสดสถานะแต่งงานแต่ว่ายังไม่มีสถานะห่วงคือสถานะที่แบบเฮ้ยเราแอบชอบเขาอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคือสถานะอะไรหนูก็เลยแบบ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยเราตั้งเป็นสถานะตอนแรกเอาเป็นสถานะห่วงก่อน สถานะห่วงแล้วแบบว่าทำไปทำมามันก็กลายเป็นสถานะห่วง
อืม
<laughs> ใช่ ก็เลยแบบเป็นต้น ความคิดเริ่มต้นของเพลงนี้ ใช่
พี่อะชอบฉากหนึ่งของสตางค์มากตอน เล่นกีตาร์บนเตียงรู้สึกอุ้ยมันแบบ mood ดีอะที่แบบกระโดด
พี่เจนหนูจะบอกว่าหนูกระโดดจนหนูตกเตียงเลยหรือเปล่า
อุ้ย
ตอนถ่ายอะ
แรงมาก
กระโดดแบบคือมันมากใช่ไหมเขาก็แบบคนอื่นก็บิวไงคนอื่นก็แบบมาน้องสตางค์มาเลยมาอย่างนี้ใช่ป่ะเปิดเพลงบิวเต็มที่หนูก็แบบกระโดดมันมากอะกระโดดจนแบบตกเตียงเลย ตกเตียงแล้วแบบลุกขึ้นมาแล้วเขาก็แบบไหวไหมหนูก็แบบไหวค่ะก็เต้นต่อ
เออโหดมาก
ก็คือเป็นฉากตลกตลกดีนะเขาไม่เอาลงอ่ะหนูจะอายมากเลย
น่าจะมีเบื้องหลังมาให้
ฮะ โอ๊ยอย่านะคุณพี่อย่าเอาฉากนั้นมานะ
พี่อยากเห็นอะ
ตกเตียงเลย
เคียวโบบะปะ
คน
เจ็บนะพอดี
โบบะ เฮ้ยเจ็บเจ็บแต่ก็ในใจตอนนั้นก็แบบสู้ก่อนละกันไม่เจ็บละกันแต่จริงๆอ่ะเจ็บมากตกไปแล้ว
ใจได้มาอันนั้นคือถ่ายวันเดียวหมดเลยปะ
ถ่ายวันเดียวถ่ายวันเดียวเลยค่ะ